สวัสดีครับ วันนี้เราทำไข่เจียวกินกันดีกว่า รอบดึก ไม่รู้จะกินอะไรก็ต้องไข่เจียวแล้วครับไปลุย โอ้ย ไข่ห่อดีกว่า นะ ต้องไข่ห่อครับ ไข่ห่อหอยดองครับนะเป็นไง เป็นยังไงเนาะเป็นยังไงเนาะ เนี่ยครับหอยดอง กินได้เปล่า กินได้ไหม ครับ เทไว้ครับนี่ เราก็กินอะไรแปลก
มันไม่สำเร็จรูปเนี่ย
ๆหอมเลยครับ ห่อเป็นโรตีเลยไหมล่ะ เอาละครับ น่ากินเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ หมัก เอาละครับเพื่อนๆน้ำหอยออกแล้วครับ เดี๋ยว ทำอะไรกินแปลกๆไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเป็นไงข้าวร้อนๆครับ บรรยากาศ 3-4 ทุ่ม ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะ แต่เราก็ยังอยากรู้รสชาติแหละครับ อ่ะ นี่ หมัก นี่ครับ เรามาดูหน้าตากันดีกว่า นี่นะครับ เป็นไงครับ หลังจากเราเจียวมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ถึงเวลา รับประทานแล้วครับ ไม่เคยกินเหมือนกันนะ ใส่ซอสหน่อยแล้วกัน ชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นไง นี่ครับ ว้าว ราดซอสเสร็จแล้วครับลองมาชิมกันดู ไม่เคยกินเหมือนกัน มาครับใครยังไม่กินข้าวมากินด้วยกันนะครับ รสแรกกับไข่เจียวครับ ยังไม่เจอโจทย์ยังไม่เจอโจทย์ ยังไม่เจอหอย อืม นี่ครับไข่เยิ้มๆเหมือนกินไข่เจียวแล้วก็ หอยดอง ร้อน โอ้โห โดนพริกครับ แซ่บ โดนลูกโดดเข้าไป อร่อยเหมือนกันนะครับ ใครว่างๆไม่รู้จะกินอะไรก็ ลองทำกินได้นะครับ <coughs> ไข่เจียวหอยดอง ส่วนนี้ก็บ๊ายบาย